สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันค่ะในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาศิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทย ปรับตัวลดลงนะคะ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า จุด ลดลง สิบเจ็ดจุดห้าสอง จุด หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่าการซื้อขายรวมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่จุดสี่สี่ ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น เอ โอ ที ค่ะ วันนี้แรงขายของหุ้น เอ โอ ที ก็ล้นทะลักนะคะ ทำให้ราคาหุ้นดิ่งลงในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดย เอ โอ ที ค่ะ เพิ่งเสร็จสิ้นการรายงานงบการเงินไตรมาสที่สองของงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดือนมกราคมถึงมีนาคม หกแปด มีกำไรสุทธิ ห้าพันห้าสิบสามจุดสองเจ็ด ล้านบาทค่ะ ลดลง สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ ส่วนครึ่งปีแรกของงบปี หกแปด นะคะคือเดือนตุลาคม หกเจ็ด ถึงมีนาคม หกแปด ค่ะ เอ โอ ที มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านบาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers นะคะ ให้ความเห็นต่องบการเงินของ เอ โอ ที ค่ะ โดยออกบทวิเคราะห์ Earning Review นะคะ ระบุว่า เอ โอ ที มีกำไรสุทธิ ห้าจุดศูนย์ห้า พันล้านบาท ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน และ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ต่ำกว่าคาดค่ะ หากไม่รวมรายการพิเศษพบว่ากำไรหลักไตรมาสที่สอง เท่ากับ ห้าจุดสอง พันล้านบาท ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน และลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งการลดลงเป็นผลจากรายได้ค่าเช่าพื้นที่จาก King Power ลดลง และค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงและซ่อมบำรุงสูงขึ้น อย่างไรก็ดีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการบินเติบโตได้ดี เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน จากจำนวนผู้ใช้สนามบินที่เพิ่มขึ้น แต่รายได้ที่ไม่ใช่การบินลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน นอกจากนั้น อี บิทด้า Margin ก็อ่อนลงด้วย มองไปข้างหน้าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่ สามทับสองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะยังอ่อนแอ เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติชะลอตัวลง ส่วนการจ่ายค่าเช่าของ King Power ได้มีการเริ่มจ่ายในส่วนของ Minimum Guarantee ของเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่ในส่วนที่เหลือขอเลื่อนจ่ายไป สิบแปด เดือน คืองวดสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ยังต้องติดตามต่อไป พร้อมกันนี้ค่ะ บล. ดี บี เอส นะคะ ได้ปรับลดคำแนะนำเป็นถือจากเดิมซื้อค่ะ และลดราคาพื้นฐานเป็น สี่สิบห้า บาท สะท้อนถึงจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลง และมีแนวโน้มจะฟื้นตัวช้ากว่าคาดการเดิม รวมถึงค่าใช้จ่ายดำเนินงานที่สูงกว่าคาด ปัจจัยติดตามคือสถานการณ์ด้านการเงินของ King Power ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะ มอง Negative ต่อกำไรไตรมาสสองของปีงวดปี หกแปด ของ AOT ค่ะ ที่ออกมาที่ ห้าจุดหนึ่ง พันล้านบาท ต่ำกว่าที่บล.กรุงศรีและตลาดคาดไว้ที่ ลบสิบหก และ ลบสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนและ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า จากรายได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์สัมปทานลดลง และค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ และอัตราภาษีจ่ายสูงขึ้น และกำไร ครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบห้า มีแนวโน้มลดลง เมื่อเทียบ half on half นะคะ จากเป็นช่วง low season ทำให้ผลประกอบการของ AOT มี downside ที่เพิ่มขึ้นจากเดิม ทั้งนี้บล.กรุงศรีระบุว่าอยู่ระหว่างทบทวนประมาณการใหม่ค่ะ สำหรับหุ้น AOT นะคะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมาที่ สามสิบสี่ บาทค่ะ ลดลง สามบาทห้าสิบ สตางค์ หรือคิดเป็น เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมอยู่ที่ สามพันยี่สิบ ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ